โห นี่ครับ บางแสนยุคใหม่ นี่คือบางแสนยุคใหม่นะครับผม โอ้โห เป็นไง ขาวสะอาดมากเลยนะครับผม เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Steel Play Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะ มาเที่ยวที่หาดบางแสนนะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผม ซึ่งคนไม่ค่อยเยอะนะ เรามาดูบรรยากาศ เนี่ย ในรูปแบบใหม่เนี่ย มันจะสวยงามขนาดไหนนะ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศของถนนนะ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยโอ้โหรถติดมากนะครับ ช่วงวันหยุดวันเทศกาลรถเยอะมากนะ แต่วันนี้เรามาเที่ยววันธรรมดาดูนะครับผม เราจะมาชมบรรยากาศในวันธรรมดานะครับ เรามาดูกันซิว่าบรรยากาศในวันธรรมดาเป็นยังไงนะโอ้โหนี่ครับ มีต้นมะพร้าวนะครับผม ต้นมะพร้าว สถานที่โล่งมากเลยนะ ต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะครับ ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย ก็จะมีเต็นท์นะครับ ร้านค้าเพียบเลยนะ แต่ตอนนี้เต็นท์ไม่มีแล้ว เขาจัดระเบียบใหม่นะครับผม ตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ วันนี้ผมมานะ เป็นช่วงเดือนธันวานะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ดูหาดทรายด้วยครับ ขาวจั๊วะ โอ้โห นี่ครับ บางแสนยุคใหม่ นี่คือบางแสนยุคใหม่นะครับผม โอ้โห เป็นไง ขาวสะอาดมากเลยนะครับผม เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ เหมือนบรรยากาศอยู่ต่างประเทศเลยครับนี่มีจุดสำหรับ security นะครับ คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะ สวยงามมากเลยครับ สะอาด เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย บรรยากาศแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศมาก แหม ขาวมากเลยอะ เดี๋ยวพาไปดู น้ำทะเล ในช่วงใกล้ๆปีใหม่นี้หน่อยนะครับผม นี่ โอ้โห น้ำใสมากครับ ใสมาก น้ำใสมากเลยครับ บรรยากาศดีดี นกพิราบน้อย นกพิราบมาเดินเล่นน้ำทะเลด้วยครับ อ๋อ ตามติดชีวิตนกพิราบไปครับ เขามาทำอะไรครับ ที่ริมหาดบางแสน มาหากินหอย มันเดินตามนกพิราบครับผม บรรยากาศหาดบางแสนครับผม ที่ไม่มีเต็นท์เลยนะครับสักตัว ขาวสะอาดมากครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณตรงหัวหาดเลยนะ ตรงทางเข้าเลยครับผม แล้วก็ไล่ไปโน่น เดี๋ยวพาเดินดูข้างในนะครับว่าเป็นไง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับ ด้านในกันบ้างนะครับผมหลังจากที่เราดูริมหาดไปแล้วนะครับผมหาดเนี่ยไม่มีเต็นท์แล้วโล่งมากครับทรายขาวสะอาด ช่วงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า มันไม่มี ความร้อนนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้หน้าหนาวนะครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ประมาณ 20 กว่าองศาเองนะ บรรยากาศโอเคมากเลยนะครับผม ไม่ร้อนนะครับ โล่งมากเลยทีเดียว บรรยากาศแบบลมเย็นมากเลยอ่ะ ช่วงนี้เขาก็มา ทำความสะอาดด้วยนะครับ มีรถมาทำความสะอาดบริเวณริมหาด ต้นมะพร้าวโค้งๆครับ มันดูเอียงๆดีอ่ะ ต้นมะพร้าวมันดูเอียงๆนะครับผม ขาวโบ๊ะมากเลยครับผม นี่ขาวสวยใสปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ไม่มีเต็นท์นะครับ โล่งมาก นี่ครับผม โล่งมากเลย ใครจะมามาเลยนะครับผมหาดบางแสนครับ อยู่ที่ชลบุรีครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ หาดสวยมาก นี่ผมจะให้ดูแบบรอบๆเลยนะ บู สุดยอดไปเลยครับผม ดูหาดทรายครับ ขาวโบ๊ะตัวไปเลยนะครับผม ว้าวทะเลสวยมากเลยครับ ว้าว น้ำใสมากเลย ปึ๊บปึ๊บ ดูน้ำทะเลกันครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย สะอาดนะครับ น้ำสะอาดหาดสะอาดมาก ดู น้ำใสปิ้ง เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับชายหาดบางแสนนะครับ ช่วงนี้นะบรรยากาศดีมาก หาดสะอาด น้ำใสนะครับผมบรรยากาศดีอากาศไม่ร้อนนะครับ อุณหภูมิโอเคมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของหน้าหนาวเนาะก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆบริเวณจังหวัดชลบุรีนะครับกรุงเทพนะครับผมก็สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวชมกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหาดเขาสวยมากๆครับผมท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย